พี่น้องก็มาเบิ่งเสียผูกคอตายนะครับพระอาจารย์มันกำลังทำแล้วเฮ็ดแล้ว
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆแต่
เบิ่งใน บาทนะครับ น้ำตาเทียนครับเป็นน้ำตาเทียนนะครับเด้อ
ปู่บ่กล้าฟันธงเบิ่งดีๆ
เบิ่ง
74ก็ว่าได้
ถ้ามัน 74
คือ ฝุ่นชัดอยู่คนตัวนี้
ตัวนี้
เนี่ยเฉียงๆมาเออใช่ไหม
ก็คือเลข 7ตัวนี้ เลข7เลข7เนาะ
ก็เฮาเบิ่งดุลพิจารณาเฮา
7ตัวนี้
ตัวนั้นเป็นเลข4บ่
แม่น
ตัวนั้นคือเลขสี่
ตัวนี้เป็นเลข7 บ่
แม่น คิดว่าอะไร
47เนาะ
เบิ่งดีๆ
47หรือ24บ่ถ้าเบิ่งทางนี้เป็นเลข2บ่
บางทีนึงเป็นสอง
2
แต่ว่าสี่ชัดเจน
2 2 4 7 4ครับพี่น้อง
2474เนาะโอเค
สอง
เป็นได้2ตัวครับผมท่านผู้ชม
ครับ2474นี่
2474เนี่ยผมว่าเนี่ย
ถ้าเบิ่งทางนี้เป็นเลข2ก็ว่าได้เนาะเป็นเลข7ถ้าไม่มีหาง ก็ว่าเลข4นี่ชัดเจนอยู่แล้วเนาะพี่น้อง
ครับ
แม่นอยู่
แต่นี่เป็นเลขอาจารย์เบื้องทางนี้เปลี่ยนเจ็ดชัดเจน
ครับผม7ชัดเจน
ให้เบิ่งนำแหน่
อันนี้เป็นเชือกผูกคอตายนะพอเนาะ
เอาเบิ่งน้ำรวจ
มากันคือกันบ่
อันนี้เป็น
เชือกผูกคอตาย
เชือกผูกคอตายเด้อครับเด้อ เลข เลขเชือกคน ผูกคอตายเพิ่นเอามาทำพิธีเฮ็ดเลข อันนี้สิเปลี่ยนอีหยังบัดนี้
ต้องบ่บุญเลย
ว่ามันเลข4กับเลข7แล้วเบิ่งดู
ว่า
แม่นว่าคือกันบ่เบิ่งเบิ่งนำกันนั่นล่ะ
โอ้ย
เออ
แต่ว่าปู่ว่าคือเลขสองอยู่เด้เนาะ
ก็คือเลข2ครับแต่ว่าคือเลข7
ปู่ว่า
เอา
FC เห็นเป็นตัวใดเนาะครับเอ้ย
ข้างล่างทั้งใต้ก็ค่ายเลข 2
บ้าน
ตีเป็นได้2ตัว กับ FC เป็นตัวใดครับผม FC กับ
บ่สองสี่ก็เจ็ดสี่
ตีเอานะช่วยกันนะครับเนาะ
เลขสองตัวนี่แต่ว่าให้สองตัวเท่านั้น
หรือว่าจะเป็น1บ่
จัก
42
1474บ่
ครับ
บ่รู้ แต่ว่าสี่นี่ชัดอยู่แต่ว่าเลขตัวนั้น
ที่ตัวนั้น
เขาบังไว้ตัวนี้
ผู้ตีเป็นตัวใด
ถ้าปู่ว่าคันบ่เลขสองก็เลขเจ็ดมานี่ตัวนี้ล่ะ
ครับ
บ่เกินนี้หรอก
47 42นะปูเนาะเอา2 ตัวแล้วเนาะกันไว้
แม่น แต่เบิ่งอยู่นี่แต่เบิ่งอยู่นี่ก็
74 24ไปจังซั่นนะ
ประมาณนี้ล่ะบ่เกินนี้หรอก
ครับผม ครับประมาณนี้เนาะปูเนาะ
ว่า มันชัดอยู่มันบาดใสดีอยู่นี่ ถ้ามันตัวหนังสือสีขาวนี่
FC ก็เห็นเป็น42คือกันเพิ่นว่า
น่ะ
ครับผม
แม่นบ่
ครับเห็นเป็น 42 ว่าซั่น
นั่นปู่ก็ว่ามัน 42 นั่นล่ะ
อันนี้คือเลขเชือกผูกคอตายเด้อครับเพิ่นเอามาเฮ็ดบ่แม่นเชือกดอกเป็นเคียไม้บ่พ่อ
เชือก
เคียไม้แม่นบ่ปู่
เคี่ยไม้เออมันฟันตายนะเขาเอิ้น
ฮะ
เคี่ยไม้มันฟันตายก็มันเป็นเห็นบ่
โอ
เป็น้เขี้ยมันบ่พอ
แม่นปลูกใส่เคี่ยเคี่ยเถาวัลย์เอิ้น
แต่ว่า
ผูกใส่เคียเลย
แม่น
บ่ได้เอาเชือกผูก
บ่
เขี้ยเถาวัลย์เขี้ยวไม้
โอ้
เคี่ยไม้เถาวัลย์
เอาเขี้ยวไม้ผูกข้อเลยบ่ปู
ปลูกเลยตัดมาเลย
อันนี้เป็นเขี้ยวไม้ตัดมาเลย
แม่น
บ่เป็นเสียกเนาะ
บ่
โอ้เป็นเชือกเป็นเขี้ยใหม่
บางคนที่ว่าเป็นเสียกคือแท้เห็นบ่
ว่ามันเสียกอะเนาะเขาว่ามันเสียกเข้าเด้
นี่เห็นบ่ห้อยตัดมา
ครับนี่โอ
ห้อยตัดมา
ผมเบิ่งค้รับผมก็ว่าเป็นเสียกเข้าเสียกกันเข้าปอ
นี่ห้อยตัดมาเห็นบ่
เสียกเขาไหม
ตัดมาของเขามา
มันเขี้ยฟันกันเลยบอกว่าผูกข้อตายนะครับผม
แม่น
ว่าเป็นเสียกไทยแต่มันก็เป็นเสียกต่อเป็นเขี้ยวใหม่เนาะ
มันหาบ่มีเลยมัน บ่แม่นหาบ่มีในแบบนี้หาบ่คันหาได้
ครับผมแม่นดูคล้ายๆเลยหายากเลยนะปู
หาบ่ได้เด้
เสียกผูกตายคือว่า
ไปเบิ่ง
นี่คือเขี้
อืม
บ่ายดูไปพูดเรื่อง
ยไม้ผูกข้อตาย
พอผูก
บ่ายนี่
ครับผม
ตาย
โอ้ยอย่าให้บายเถอะคันว่าสิผูกคอตายผมบ่บายดอก
ว่า
ตกใจเลยดิ
นักที่เดียวสิ
ครับ
ครับท่านผู้ชมตีเป็น
ใช่เสือก
ตัวใดก็
เนาะ
ตีช่วยกันนะครับแต่แอดก็ตีเป็น
FC เพิ่นตีเป็นตัวใด
เพิ่นว่า 42ว่าซั่นนี่ล่ะเพิ่นเห็น
4 4 2
นั่นเห็นบ่
FC เพิ่นคอมเมนต์มา42ว่าซั่น
กับ 4 2
ปู่ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ปู่ว่าเป็นตัวใดซั่นปู่
ปู่ก็ว่า2442มันคือแหม
24 FC ว่า42ปู่ว่า24เด้อครับ
โอ้ย
ไอ้เจ้า
สรุปแล้วคนละอย่างคืออย่าง
ตีกลับกัน
คนละอย่างอยู่เด้อครับ
เดียวกัน
เออ
คนละตัวอยู่
คนละอย่าง
เออคนคำว่าคนละอย่างนี่คือ คือว่าคนละอย่างนี่คือคนละจำนวนอยู่นะระหว่าง24กับ42คนละจำนวนอยู่
แต่ว่าก็อยู่ในบาทเดียวกันคือเก่าครับ
แต่ว่า คันเหลียวเบิ่งจั่งซี้มันคือเลข7แต่ว่าคันเบิ่งทางเป็นเลข 2แหม
ครับ เบื้องทางนี่ก็ยังเด็กเก็ตแต่มันมีหางอีกก็เป็นเลขสองคือเก่าเนาะปูเนาะ
แม่น
บ่มันมีหางนี่ล่ะสำคัญเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นหม้องเดียวนี่แหละ
ครับ
สี่สอง
แต่ว่า4นี่บ่ปิดดอกแต่ว่ามันสิบังตัวเดียวไว้นี่ล่ะ
สี่เจ็ด
เออ
ครับเบื้องมาจากคนกับ4 2
กะว่าจะเดาใช้สองตัวนี่ละเฮา
เอา FC ว่า72กับ
แม่น
เออเดาได้เดา
24ว่าซั่น
ฮะ
สองกับเจ็ดนี่ล่ะ
แต่ความเล่าอะนะ
ฮะ
72กับ74กับ24ซั่น FC ว่า
ยังว่าเจ็ดตัวใดบัดนี้
ครับก็
เจ็ดตัวมันเป็นหัวแล้ว
หาที่เป็นหัวนี่
โอ้
หัวเลขเจ็ดก็ได้
7 74 กับ 24เขาเจ้าตีได้สองตัว
เป็นเลขสองก็ได้ 74กับ
สี่เป็นยืน
นั่นๆ
24 แหละ
อยู่แล้ว
เห็นบ่ปู
โอ้สี่เป็นยืนอยู่แล้วเนาะ
ครับเขาเจ้าตีได้สองตัวเท่านี้
เสียกผูกคอตายนี่ 10ปีก็บ่พอเด้อ5ปีก็บ่พอลางเที่ยเป็น20ปีพู้นล่ะ
ครับผม
คันได้เฮ็ดแล้วมันหาออกโลดได้สองตัวก็คือโป้งโลดได้สามก็คือโป้งไปเลย
ครับผมโอ้ อันนี้
เป็นสนุกดิ
เพราะว่าแม่น
ป่งๆเลยบ่ปูคิดว่าป่งๆเลยบ่
ที่ว่าเขาผูกคอตายเขาทำลายเจ้าของมันเป็นบาปหนักเด้
ครับ
เขาสิมาไถ่บาปถึงสิบ่ได้หลายแต่ว่าก็ได้น้อยใครก็บ่เฮ็ดนะ
ครับผม
เออ
แต่ว่าต้องขอเขาดีๆเด้ คันหลังจากมีโชคมีลาภแล้วเราก็ ค่อยอุทิศส่วนกุศล
โอ้ยไฟเลย
ไปให้เขานะ
เอาสรุปก็ตีง่ายๆ724จบ
ก็แล้วแต่สิว่าไป
ลูกพี่บุญพระโชคตีให้ FC กันสรุปดู
สรุปนะขบวน
เอา ลงพอบุญตีไปดู
ผมตีบ่
แม่นความคิดส่วนตัวความเห็นส่วนตัว
ผมก็ยังบ่ได้นั่นปานใดเนาะ
หัวจะเอาเสียตีดิ
สี่ยืนแล้วมั้ย
สี่ยืนแล้วสี่นี่ยืนแน่นอนล่ะ
ที่ได้ยืนเนาะ
แม่น
เอาขบวนสรุป
ตัวนั้นผมมาสรุปให้ก็คือ
FC สิ
บ่7กับ2เท่านั้นเป็นไปได้เท่านี้แนวอื่นเปลี่ยนไปบ่ได้โดยเด็ดขาด
แม่น
กับ47กับ42เนาะ
47กับ42เท่านั้นก็บ่ถือว่าบ่หลายหางแต่ว่าคันกลับนำก็เป็น4
บ่
เป็นหนึ่งบ่
ฮะ
แหน่
เป็นหนึ่งได้บ่
โอ้ย 1ตกไก่คัน
เป็นหนึ่งไปบ่ได้
ตกไก่เลย
1หยังหัวสิซื่อไปคักปานนั้นเนาะ
บ่มีหนึ่งเลย
แต่ว่าคันเบิ่งมาแลนี่ก็
บ่มีหนึ่ง
หนึ่งมันหัวยาว
คืออยู่
ว่าเจ็ดเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งมันตัวเดียวกันนะ
กว่านั้นหรอก
เนี่ยโอ้
โอ้ตีลักษณะแม่นอยู่ซั่น
โอ้
โอ้โห
แม่นเรื่องกัน
จะลงเจ็ดสี่คือเขา
โอ้เออว่าซั่นคือวางซั่นมีเหตุผล
หนึ่งกับเจ็ดนี่เป็นตัวเดียวกันที่เป็นเจ็ดก็ได้เป็นสี่ก็ได้
เจ็ดกับหนึ่งคล้ายกัน
เอาพอบุญสรุป
เอาเป็นหนึ่งก็ได้
บุญสรุปไปนะ
สรุปว่า
ผู้เสียงดีนะสรุปได้บอกกูเลย
เอาแบบกวนจะนาคบ่ครับนี่
เอาจังซั่นก็ได้
โกนจะนาคผัก
เอาสีนี่ล่ะ
เอาตรงๆรถนะ
4 เนาะอันนี้4เด้อพ่อพี่น้อง
หากรถ
FC เด้อก็พิจารณาอันนี้เฮาก็มา เอาง่ายๆว่า นานากิตตังหรือว่ามโนไผมโนมันตามลักษณะแอดก็สิมโนก่อนหมู่บัดนี้
อืม อืม
ข้างหน้าเป็น4ตายตัวครับพ่อพี่น้องด้านหลังเนี่ยนะครับ ถ้ากลับหัวกลับขึ้นมาสิเป็น7คันอยู่ในลักษณะเดิมนี่ก็คือสิเป็น2แต่ว่า7กับ1ตัวเดียวกันบัดนี้ตีได้3ตัวบางหนึ่งตี2น่ะนะอุตส่าห์ตี2น่ะนะบางหนึ่งไหม แม่น
อุตส่าห์ตีสองตัวยังมันตีเป็นสามอีกดี
สามรอบ
ว่าตีเป็น3เฮียงหลายตัวไปเจ๊กว่านี่นะ
สามรอบ
ครับเอาสรุปแล้วเอาสองตัว
เอา
เอา
42 กับ
สรุปเลย
ก็แล้วแต่ดุลพินิจครับพ่อพี่น้องครับมีความคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อครับหลายหัว
47 ครับผม
ฮัลโหล
ดีกว่าหัวเดียว
เอา
ฮัลโหล
ตัดหนึ่งออกซะเอาตั้งแต่
เดี๋ยวแป๊บนึง
สองครับ
ปล่อยผม
กูยังพิธีอยู่เด้อ
เจ็ดไปซื่อสันบอก
ครับ
ปล่อยพอบุญเอาอยู่
แป๊บนึงเดี๋ยวปู่โทรกลับครับ
ครับผมเอาลองเบิ่งครับพ่อพี่น้องเด้อ
เออไป
ครับ
รูปแบบนี้
ครับพี่น้อง FC ก็ได้คือสีเบิงสีส้มกันนะครับมีประกาศจดไว้ครับ มาแปลมาฝันมาเว้าให้สู่กันฟังนะครับหลายตาหลายหูหลายดูหลายจมูก กันเบิ่งแล้วกับผมก็ว่าเป็นเจ็ดก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้เป็นสองก็ได้ครับแต่ว่าส่วนที่สองก็
เฮาก็ พาลูกมาหน้าของมาเป็นเฮาเลยบ่รบกวน
มีความหมายอยู่ครับแต่ว่าผมว่าเป็นเจ็ดกับหนึ่ง
มีหลาน
เออบ่หยังข่อยบ่อยู่ข่อยเอง
14กับ 74ครับพี่น้อง
นี่ มาเฮาก็
โอ้ตีตั้งหมดตัวสัน
อยู่บ้านกราบกราบไปก็
ครับ
โอ้
เอาตีเป็น
แม่นพาลูกหลานเด้อหลานมารบกวนคุณแม่
แล้วแต่ FC จะพิจารณาครับผม
บ่หยังดอก
นั่น
สร้างมาเล่าแล้วคุยกับเราแล้ว
74 2414
งาน
มันอยู่มามันถ่าจะโดน
สามตัว
ยังเพิ่มให้
แล้ว
พงพารวยตีเป็นตัวใดก็พงพารวยนะ
เพิ่นหลายได้ไหม
ผมก็เลยตีเป็นเจ็ดกับสี่หนึ่งกับสี่ครับ
พาลูกหลานมาไหว้ซะก่อนไป
นี่ครับพงพารวยตีเป็น1กับ7กับ4นะครับก็ตีได้เป็น5ตัวซึ่งก็มีความน่าเชื่อถืออยู่นะครับเพราะว่าพงพารวยเป็นนักธรรมจัตวาครับ
ครับ ก็คาดว่าสิเป็นไปตาม
นี่ต้องเชียร์นักธรรมจัตวา
เอาตีไป
คาดว่าเป็นไปตามเขาเห็นเนาะครับพี่น้องหลายท่านหลายคนกับเบิ่งซอยกัน
ต่างๆนานานะครับเนาะ ครับผม
อาจสิเป็นตัวนั้นหรืออาจสิเป็นตัวนี้ก็อยู่ในดุลพินิจ หรือว่าอยู่ในโชคในลาภของผู้ที่ได้ก็เป็นไปได้
นั่นนั่นคือเว้าดีแต่ว่านักธรรมจัตวาต้องเว้าจังซี่แหม
เพิ่นมันโชคเพิ่นลาภเพิ่นก็สิถูก เพิ่นบ่สูกเพิ่นบ่มีโชคเพิ่นก็บ่ถูก พอเห็นเลขหนึ่งคักไปแปลเป็นเจ็ดมันบ่เจ็ดมันดอกหนึ่ง หนึ่งสี่ก็ว่าได้
ครับผม
หรือสิเป็น74ก็ว่าได้ครับ
ครับ
แม่นเห็น
พี่น้องก็แล้วแต่
ผม
แม่นเห็นก็บ่ซื้อบ่มักเนาะ
ดวงนะครับพี่น้อง
เอาเนาะบ่ซื้อนะ
เบิ่งบัดนี้เบิ่ง FC เพิ่นว่า FC เพิ่นว่าเพิ่นตีได้2ตัวก็คือ 42กับ 47 เท่านั้นเด้
บ่ซื้อจ้า หนึ่งใส่ผมซื้อ 71 ถ้า
ครับแมน
FC เพิ่นว่า
งวดก่อน35
42กับ47 เอา บางคนก็ตีไป 474
นี่ที่
ครับเอา
คิดว่า
เอาครับตีต่างๆนานากันเนาะครับเนาะ
แต่ว่าเพิ่นในส่วนของอันนี้เนาะปู่เนาะ
ครับผม
เลขเสียกไอ้เสียกคนผูกคอตายด้วยเครือนี่มันหายากอีหลีบ่ปู่
บ่มีดอกหนึ่งในล้านพุ่นเนาะ
หนึ่งในล้าน คนที่ผูกคอตายด้วยเครือนี่เนาะ
เชี่ยวใหม่เด้
หนึ่งในล้านที่ปู
แม่นอยู่คันเสียกหลายโพด
เสียเบิดดอก
โอ้คันเสียกบ่อึดครับพ่อพี่น้องครับ แต่ว่าสำหรับเครือนี่มีหนึ่งในล้านนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสดีที่ได้
มาประสบพอของจังซี่
มาประสบพ้อของจังซี่ได้ตัวเลขจากนี่แต่ว่าเว้าเพิ่นว่าแต่ได้เอายามใดถือโลดบ่ปู่คันหาของจริงจังซี่
แม่นๆคันได้ของสิ่งนี้มานี่ๆถ่าย
โอ
ของจริงนี่เดี๋
เบิ่ง
้
ยวผมสิถ่ายเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อนี่ครับเด้อ
งวดที่แล้วมานี่ ก็ถือมาแล้วบ่พอหรือจังได
อันที่พ่อพี่น้องเห็นนี่คือเครือเด้อครับเด้อนี่เด้อครับ
มันเทื่อแรก เทื่อแรก
เป็นเครือ
งวดที่แรกเล่นบ่
งวดแรกเลย
ที่แรกคนแรก
โอ้งว โอ้ครับ
งวดแรก
เราได้มางวดแรกว่าซั่นเนาะ
เครือแรกของงวดนี่
เครือแรกของงวดนั่นล่ะ
อืม
ครับผม
เนี่ยเห็นบ่นี่ห้อยตัดก็จะตัดมาจังซี้
ครับพี่น้องก็มาเบิ่งเคี้ยเนาะ
แต่ว่ามันสิเป็นฟันจังซี้มัน
เคี้ยเป็นเคี้ยใหม่นะครับเด้อ
คันมัน
ผมก็คาดว่าเป็นปอ
บ่กล้าผูกดอกนี่
คันบ่มันนะติ
ไถนา ปอใส่ข้อ
เบิ่ง สังเกตดีๆเบิ่ง
เวลาไถนาว่าซั่นเพิ่นทักมาดีเด้
สังเกตดีๆว่ามันหนังประกำสร้างไว้คนที่แรก
เพราะฉะนั้นก็บ่แม่นเป็นเคี้ยใหม่ครับ
เคลียร์ใหม่เด้
โดยที่ว่า
เครือไม้เด้อครับ
ธรรมชาติเพิ่นแต่งมาเอง
นี่ล่ะสาเหตุที่เพิ่นว่าหายากหายากนี่บ่แม่นหยัง
แล้วก็ใช้เชือกตัวนี้มามัดคอเจ้าของตาย
คนผูกคอตายปีหนึงบ่น้อย
เป็นงวดแรกเนาะ
แม่น
แต่ว่าที่เอา
พ่อเนาะ
งวดแรก
แต่ว่าบ่มีเคียติ
บ่มีเคียบ่แม่นเคีย
เอาแต่เสียผูก
ว่าเป็นเถาวัลย์ก็ว่าได้เถาวัลย์เนาะเคี้ยใหม่เถาวัลย์
คันได้มา งวดแรก ได้มาปั๊บแม่นมาเฮ็ดก็แม่นโลดแต่ว่ามันหาบ่ได้
ครับผม
ครับ
มันหนึ่งในล้านไป
ครับงวดนี้มั่นใจนะครับเนาะ
แม่น มันก็สิทุกข์เติบตัวมันเอาเสือกผูกเสือกเคียไม้ผูกคอตาย
มันเหลียวเห็นแล้ว
แม่น
มันเหลียวเห็นแล้ว
ครับเดี๋ยวเห็นครับ
ว่าก็ แต่เฮาก็คันมีโชคมีลาภแล้วเขาอุทิศส่วนกุศล
นี่ครับหันมาเบิ่งตัวเลข
แต่ว่า
บุญ
ครั้งหนึ่ง
ผมตีแปลกหมู่เพราะ
ไปให้มัน
มาตี
หยังติ
ครับ
เลขตัวหนึ่งครับผมครั้งหนึ่งอีก
คือว่าแนวทางงวดวังหันเลขมันออก71
แม่นๆ
เลขนี่ งวดนี้ต้องมา1อีก ถ้ามา1ต้องมา4
คันได้โชคได้ชัยก็
เอ อ
บ่มาเจ็ดตัว
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เพิ่นเนาะ
สิว่าก็บ่ได้ว่ากันก็แล้วแต่ผู้สิว่าแต่ว่าบางคนก็ว่า74
ครับผม
24แต่ผมเลยตีเป็น14ครับพี่น้อง
ครับผม
สิเป็น14
ออกแปลกๆหมู่นะ
741 ครับว่าซั่น
ส่วนที่มันดังส่วนที่มันดังส่วนที่มันผู้เห็นลายนี่มันจะบ่ค่อยโศกดอกมันจะโศกช่วงคนที่บ่ค่อยแปลไป
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เลขกระแสเจ็ดยังมีอยู่
เป็นไปได้ นะ
ครับผมก็แชร์เก็ตยังอยู่ครับผมเพราะว่าถ้าเก็ตมานี่ก็สิมาอยู่ประมาณ5งวดค่อยสิหนีนะครับ เป็นไปจั่งสั้นทุกครั้งเลยฮะ
ครับ
ถ้าเก็ตมานี่ต้องติดเก็ตอยู่ตลอดบ่ว่างกับบน
ไว้หนี้ก็บ่หนีคันได้มา
จนครบหางวดงวดที่6ที่7ก็ยังมีอีกอยู่คือโดนนะครับมาย่างโดนเจ็ดนี่ ถ้าผู้ใดบ่เล่นบ่ติดเจ็ดนี่ก็ จักสิว่างไหนนะครับ
สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับมาแล้ว
ครับท่านผู้ชมก็พิจารณาวิเคราะห์
ครับพี่น้อง FC ก็อย่าลืมนะครับเด้อมีประกาศจดไว้ครับต่างคนต่างแปล
ผมให้พิจารณา
ส่วนพงผู้รวยแปลเป็น14นะครับพี่น้อง ครับขอบคุณขอบคุณนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงผู้รวยครับกด กรุณากดกระดิ่งเตือนไว้เพื่อเป็น
แต่ว่า
สิบ่การติดตาม
อังคารที่
เป็นแนวทางนะครับเด้อส่วนซับคลิปนี้
เพิ่นสิเอาเชือกผูกคอ
ขอเข้ามาสวัสดีครับขอโชคขอหมานนะครับเด้อพี่น้องเด้อสาธุ
เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดอยู่ ทาง